สามสอง
โอเคนะครับ
หนึ่ง
สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กับคุณฟิล์มนะครับ
เอาละครับวันนี้ เออสวัสดีครับ
โอเคเข้าเข้าโลกใครดี
เขาลูกเองนั่นแหละ
เออเดี๋ยวขอสร้างโลกใหม่เลยแล้วกัน
โอเค
อืม อืม
ไทย thai thegame ครับผม
โอเค เข้ามาเลยสร้างโลกใหม่แล้ว
บอกแป๊บคุณชื่ออะไรเหรอ ฮะฮะฮะ
ฮะ
ชื่อช่องชื่ออะไร
ไอเดเกมไง เข้ามา เข้ามา
เอาจะไปเข้าเลยก็ไม่ถูกอ่ะ
โอ้ยัง
นี่ไง thai thegame
เข้ามา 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 เข้ามอนเข้ามอน
โหช้าชิ
ไอมอเข้ามาแล้ว เอ้ย
เห็นปะ
ที่เข้ามาแล้ว เนี่ยเห็นแล้วนี่เฟรมอยู่แน่ เอออย่าตีอย่าตี
ไอ
เดี๋ยววันนี้เรายังไม่เปิดโหมดผี โหมดซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับไทยเกม
อ่านะครับ วันนี้ เอ้ย วันนี้อะไรอัดไปแล้วเมื่อกี้ คือว่านี่ครับ เมื่อกี้ถังแตกครับ <laughs> ก็เลยได้ตัดภาพไปชัก แป๊บหนึ่ง
แบบ
<laughs> รีบตัดรีบตัดรีบตัด อันนี้เปิดเปิดโหมดผีดีกว่าถึงมัน
เออเขาจะให้สร้างกล่องครับแล้วก็สร้างแบบเดี๋ยวเขาขุดลงใต้ดินเลยเด้อ
ใช่ อืม
เออค่ะเนาะ
ใช่แล้ว อืม เอามาเอามา
ก่อนก็ได้
โอเคได้ตัวคราฟมาแล้ว มาคราฟก่อนได้
โอ้ลมแรง
โอ้ทำไมลมแรง ตัวคราฟมาแล้ว
ที่นี่มันเย็นครับโอ้โห เหมือนเห็นแกะเลยไอ้ไอ้เจ้าแกะ
นั่นนั่นไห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 น
นี่นี่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้วไปแล้วเย้คนแรก
สอง
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 
อ่าข้าได้แกะไปแล้วโอ้ยข้า
ครับ
ข้าเอาวัวแล้วก็เอาแกะเลย
ขาอะไรแกะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆคนละตัวเหรอ
คนละตัว
ไม่รู้เลยดิ
เออเออ
หมูนี่นะอุดอุด
เฮ้ยเจอวัว ใช่นะ
โชว์ข้าคือทองเหม็นที่กว่าเฮ้ยวัวสองตัว แต่ตัวเล็กข้าไม่ได้เพราะมันใหญ่
ขอให้ไผ่ครับ
อ่าเอ็นคาร์ดด้วยเหรอ เฮ้ย
และคนแก่เกียนอ่ะ
ได้เดียว ได้วัวสองได้หมูสอง
ปะปะลงเหมือง ปะลงลง
เออ
เดี๋ยวเขาลงเดี๋ยวเขาขุดเองเลย
เข้ากำลังไป อืม
ไม่เคยทำแบบนี้ด้วย
แล้วมึงไม่ทำทางลงดีๆ
ไม่ทำแบบนี้แหละขี้เกียจต่อขี้เกียจขุด
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมจะปิดเสียงเกมดีกว่า นะจ๊ะ เพราะว่ามันแบบ
เสียงเกมเหมือนกัน
ถ้าเกิดผมเสียงอัดเนี่ยแบบเสียงดังโคตรอ่ะ
<laughs>
ให้มันได้ยินแค่เสียงคนเล่นก็พอแล้ว เนาะครับน้อง
โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
ก็บอกเลยให้ขุดดีๆ
อ่ะเขาขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยวเราต้องตัดไม้แบบยังไม่อัดอะเอาไปเผา
เออรู้อยู่เดี๋ยวเขาทำโต๊ะ
เป็นฐานหน่อย
เตาเผาไว้เลย
โอเคตัด เอ๊ะ ตัดตัดตัด ตัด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  จะตัดอะไรขุดดีกว่า
ไผ่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในเมือง
อ้าว
เริ่มค่ำยัง
<laughs> ยังยัง ตกนาที
เอ้า
ทำไมมันไม่มีเสียงวะเอ้าอีเตอร์อะไรอ่ะ
ฮะ
อีเตอร์อะไรทำไมขุดเร็วชิบหาย
ก็อีเตอร์ไม้นี่
ขุดโคตรเร็ว
ไม่เร็ว
ไอ้ไผ่เอาอะไรเผาเลย
อืม โอ้ค่อย ไม่เก็บเอาไป
ข้ามีสเต็กกินแล้วนุ้ย
อ้าว
อ้าวกินไม่พอเอ้ยไม่ใช่สเต็กไม่พอ ไอ้ไผ่เอาไม้ใส่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งแป๊บ ก็ตัวลา พูดเล่น
แป๊บนึงนะครับ
อืม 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 อืมอืม ขอตีทีขอตีทีแปะเฮ้ยโอ้มันมันโอ้ยืยืยืโอ้เดี๋ยวเออเออเออ เออพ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 อเดี๋ยวมันเดทพอพอพอ
ที่เอาโรงเรียนนั่นเนาะ
โอเค เดี๋ยวขวาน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 ต้องการขวานหิน
ครับเอาไหมเมื่อกี้อยู่อุ้ยแกะเต็มไอ้แกะเต็มเลย
เออไปไปไปฆ่ามันซะ เขาต้องทำทอสก่อน
ทำเลยทำเลยเฮ้ยแกะเดินกลับหลังได้ แกะเดินกลับหลังได้เหรอแกะเดินกลับหลังได้เหรออ้าวอ้าวแหลกชิก แหลกเช็คที่ นี่ได้แล้วเขาได้คุณแกะสามอันแล้วนะ
อืม
เขาทำเตียงนอนแล้วนะ
เฮ้ย มันแกะซ้ำอันเหรอ เอาเอาไปเป็นที่ save ก่อนอย่าเพิ่งนอนเพราะว่าเขายังไม่ครบ
เอาเขาทำเตียงไว้แล้วอ่ะ
เออทำไว้เถอะ เอาไว้ save save ก่อนเฉยๆตายเราจะได้เกิดตรงนั้น
ใต้ดินนะ
เออ อืมอืมอืม อืม เจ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 
ได้นั่นยังได้ทอดยังเอามาลง
เขากำลังเผาเผาอยู่
เอา safety หล่น อ๋อสองอันเลย
ปลูกต้นไม้ ช่วยโลกร้อน เฮ้ย ช่วยให้มันร้อน เฮ้ย
ช่วยโลกร้อน
เฮ้ย แกะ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 เฮ้ย เฮ้ยเฉยอยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้ว แน่แน่แน่มองซ่ามองซ่าโอเคได้สองอันแล้ว
ได้กี่อัน หาอีกอันเดียว
อืม
ไม่ฝัก
เจอแล้ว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 เจอแกะแล้วเออ
อันเดียวใช่ไหม
ครบแล้ว
โอ้เสียง
เฮ้ย เราจะได้นอนได้ เราจะได้นอนได้ โอ้โห ภายใน part เดียวถือว่าเซียน
โคตรเกลียดเลยแหละ
ทำไมแถวนี้อุดมสมบูรณ์จัง
โอ้ ย ป่าป่าไบโอม ก็มันไบโอมหมดนั่นแหละ
อามามา
กูทิ้งต่อดีกว่า
เยสเคได้ได้เตียงแล้วครับ ทีนี้เอาเตียงวางไว้ตรงไหนวะ
เขาวางไว้ข้างบนเอ้ยข้างล่าง ต้องขุดตรงนี้ออกด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
เพราะไม่งั้นเวลาวางเตียงปุ๊บหัวมันจะติด
โอเค
เขาเคยเจอประสบการณ์นี้มาเกิดมาปุ๊บหัวติดตาย
แล้วก็ โอเคถอดปักไป
ขุดลงขุดลงขุดลง
ไอ้สีเขาทุบเตียงเองออกไปวางแบบใหม่เด้อ
เออขุดลง
อืมวางยังไงดี
เอากี่นาทีดีวันนี้
เฮ้ย
ฮะ
กี่นาทีก็ได้
ฮะ
เอาสักประมาณ
สิบนาที
สิบ สิบนาทีก็พอละ
สิบเอ็ดนาที
สิบกี่สิบก็พอ สิบเอ็ดก็ได้สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบสิบสิบ
เออสิบสิบ
ขี้เกียจนั่งรอ
โอเค
โอ้
เอาไม้เพิ่มหน่อย
โคตรแหลกเลยครับของผมเนี่ย
ไม้เพิ่มไม้ใส่ไม้ใส่ไม้ใส่ ไม้ใส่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 
แขกรับเชิญวันนี้
ไม้ใส่ไม้ใส่ ไม้ใส่เข้าไป โอเค
ไทเกม ผมไม่ได้ชื่อเดี๋ยวผมกลับไปขอออกไปเปลี่ยนชื่อแป๊บนะครับ
อืม ชื่อว่า อะไรเนี่ยอะไร
ชื่อคา คากานะครับผม
คากานะ ทำไมทำไมได้ชื่อคากานะ เอ้ย โฟฟิล์มเกมมิ่งดิเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนเนี่ยต้นไม้ ก็สุดยอดจะจะได้เผาอาหาร โอ้ยคิ้วตายห่าเนี่ย เดี๋ยว
<laughs>
มันต้องโกงหน่อยแล้ว
โอ้ยอย่า
ปิดโหมดผี รอให้มันเพิ่มก่อน <laughs> โอเค
ไอ้บ้า
ผมขอทำแค่ครั้งเดียวก็พอผมจะไม่โกงอีกต่อไป เพราะว่าไอ้
ผ่านไปสองนาทีโอ้โกงอีกดีกว่า
<laughs> เพราะไอ้ฟิล์มนั่นแหละ
เอาละ
มันมาตีเขาไอ้นี่อะไรก็ลดลดลดจะตีทำไมแล้วเขาก็ตีเองคืนตั้งสามสี่ครั้งด้วยตอนที่เองไปนู่นอะ
แหละ ไปไหน
ไปไป
ไอ้บ้าว่าอยู่ทำไมเลื่อนรถ
<laughs>
มีเซิร์ฟเบ็ดวอร์อ้าวของหายหมด
เออ ก็เองเปลี่ยนชื่อไง เขาก็หายดิ
เออ ปาปะปะยา
<laughs>
อ้าวอ้าวแล้วจะลงยังไง อ๋อหัวติด เฮ้ยได้ครับของใหม่ สเต็กผ้าสองชิ้น
เสียใจด้วย โอเคเดี๋ยวฉันเผา เนื้อแกะสามชิ้นของฉันก่อน อืม
ต่อไปจะเป็นต่อไปแขกรับเชิญอาจจะเป็น Extreme Game นะครับ
ใครอะ
ไอ้น้ำไง
อ๋อ เอ็กซ์ ตีเกม เดี๋ยวขุดห้องที่มันใหญ่กว่านี้ก่อน ตรงนี้ต้องเก็บหีบด้วยกัน เอาหีบมาใส่ก่อน
เดี๋ยวเขาทำหีบสองอันไว้เลย
อืม แล้วเขาขุดไปแล้วแล้วต้องต้องใส่หีบอ่ะ ไปดูไปดู
เอาของเอาของลงไปไว้ข้างล่างด้วยเผื่อมันมืด
อืม อืม
สอง
เอาสองอัน อืม
เปิดไม่ได้ไผ่ มันติดข้างบน
แล้วมึงให้ใส่อะไรตรงนั้นเนี่ยขุดตรงเนี้ย
ไม่เอาตรงนี้แหละ
งั้นก็อัดคืน ไม่ต้องอัดมันหรอก ตรงนั้นเอาไว้เป็นห้องนอนแล้วกันเตียงนอนเคียงโคตร เฮ้ยตรงนั้นห้องนอนเว้ย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเตียงหาย
ก็คาดถั่วไปแล้วไง ไอ้เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวทำโต๊ะคราฟไว้ข้างล่างเลย เอาของย้ายของเลย
อย่าเพิ่งคือเผาอยู่
โอ้เอาโคมา อย่าพึ่งเผา
อะไรเรา ทานทานเขาด้วย ร้อนเผาสก่อนหน่อย เฮ้ยจะค่ำแล้วต้องปักท้อนกันกันมอนเตอร์เกิดปัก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 เร็วปัก
เดี๋ยวตัดไม้มาเพิ่มได้นะเดี๋ยวเขาเป็นคนอยู่ข้างล่างเอง
เออ อืมสบายคนเดียว
แต่ข้างล่าง
วีรบุรุษมาก
แต่ข้างล่างมีมอนสเตอร์ ตรงไหนวะ
แล้วอย่าลืมปักท้อนนะ
ไอ้ไผ่เอาเอานอนได้แล้ว
ก็นอนได้ดิ ก็ตื่นได้
ไอ้ไผ่มานอนดิ
ทำไมไม่ไฟพวกนั้นก่อนล่ะ
ไม่มานอนเลย
ก็นอนก็นอน
เดี๋ยวนี้
นอนแล้ว
หมดเวลาแล้วนี่
อืมสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ
เอาละครับ
โอเคงั้นก็
เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
คอยติดตามกันคลิปหน้า นะครับ
See you again ครับผม